กราบสวัสดีทุกคนนะครับที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิว mod กันอีกแล้วนะครับ เออ ช่องผมกลายเป็นช่องรีวิว mod อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามี mod มาแจกบวกสอนลงบวกรีวิวบวกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ mod ในวันนี้มีชื่อว่า mod ว่า เด็กเออมีชื่อ mod ว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็คือ mod ที่เพิ่มกล่องไม้ของเกม Minecraft ให้มีความสวยงามและน่าเล่นขึ้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับผมไปโอเคนะครับอุปกรณ์ใน mod นี้นะครับ มันจะเสกไม่ได้นะครับ มันจะต้อง craft นะครับ อุปกรณ์ในการ craft ก็มันก็คือไม้ของ mod นะครับ ไม้ของ add-on ไม้ของเกม Minecraft ปกตินะครับ ก็จะมีหลายแบบให้เราเลือกนะผมจะขอหยิบมาให้ดูแล้วกัน ก็เราจะต้องมีไม้โอ๊กแบบนี้นะ เป็นไม้โอ๊กของเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสี่ นะครับ แต่ว่า mod นี้มันของ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสิบหกจุดสอง ก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ craft add-on กันนะครับ วิธีการ craft add-on นะครับ ก็ ตามลักษณะของ add-on ก็จะประมาณนี้ ให้เราเอาไม้โอ๊กนะครับ วางเรียงแบบนี้นะครับ เป็นไม้โอ๊กที่ยังไม่ได้แปรรูปนะครับ ก็วางเรียงไว้แบบนี้ ให้เหมือนเป็นตัว H นะครับผมภาษาอังกฤษตัว H อันนี้นะเราก็จะเอาไม้แบบนี้นะครับ ไปวางไว้บนล่างนะครับ เราก็จะได้กล่องแบบนี้มานะครับ เราจะมาดูกันว่ากล่องหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็ ความที่ผมลงแสงเงาบ้านที่มันอาจจะมีแบบ bug texture ระหว่างรอโหลด ก็กระโดดซิกแซกไปซิกแซกไปอามาแล้วนี่ ก็หน้าตากล่องจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองรีวิวให้ดูกันแบบละเอียดเลย นี่นะหน้าตากล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ ก็วิธีการจะปิดกล่อง เปิดกล่องก็ให้คลิกเข้าไปที่กล่องแล้วมันก็จะเปิดหลังจากนั้นนะถ้าจะปิดก็คลิกไปที่กล่องนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับมันจะมีคำว่า Open นะครับเราก็เปิดเข้าไปนะ หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใส่ของได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่แบบ craft หมดทุกไม้แล้วละกันนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของกล่องไม้ทั้งหมดนะครับ ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม ก็ดูสวยไปแบบนะครับ เพราะว่าเป็นการเอาไม้มาทำแบบรั่วไหลซึ่งมันสามารถเปิดได้ทุกกล่องเลยนะครับ ก็จะ craft แบบเดียวกันหมดเลยนะครับ เออ ก็ถ้าใครยัง craft ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ craft ให้ดูอีกรอบตอนท้ายคลิปนะครับ ก็หน้าตาไม้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ปิดเปิดได้ตามปกติแล้วไก่ใส่ของนะ แต่ถ้าเรายังไม่เปิดนะครับเราจะใส่ของไม่ได้นะ เราต้องเปิดก่อนเท่านั้นนะครับ เป็น เอเวอเรสต์ L เป็นความสามารถของ add-on นะครับ เออ ก็หลังจากนั้นก็ปิดเปิดปิดเล่นไปสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ต่อไปนะครับ add-on นี้ ผม ไม่รู้ว่าไม้นี้จะใช้ได้ป่ะ เดี๋ยวเราลอง craft ดูนะ ผมอยากรู้ ไม่ผมไม่ ผมเพิ่งลง add-on มาเหมือนกัน แล้วก็ไปดูวิธี craft มาแบบแค่นั้นอ่ะผมยังไม่รู้เลยว่าไม้แบบนี้มัน craft ได้ไหมถ้ามัน craft ได้นี่มันจะโคตร everything จิกเบลเลยทีเดียวเชียวมาดูกัน ครับชื่อเว็บ อีกนิดนึง หุยอ๋อ งั้นแปลว่ามันก็ craft ได้ทุกไม้เลยอะดิ ก็ตอนแรกผมไม่รู้นะครับ ก็คือแบบเพิ่งลง add-on มาไงผมก็เลยยังไม่ค่อยเข้าใจ โอเค ก็หลังจากลง add-on นี้มาคุณก็จะสามารถ craft ได้ปกติ เพราะว่า add-on นี่แม่งสุดยอดยังไงล่ะ เด้เด้เด้โอเคได้ละส่วนพวกนี้เราก็โยนทิ้งไป โยนทิ้งเข้าไปตรงนี้แหละ โอเค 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 อ๋อสองกล่องนี้ก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับได้เหมือนกันสองไม้นี่ โอเค นี่หน้าตาของ add-on ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มันแบบดูเก๋ดูสวยหรูตามระเบียบเลยนะครับ มันจะแบบดูสวยมากนะครับ แบบเอาไปตกแต่งในซีรีส์แบบเล่นเอาชีวิตรอดหรือว่าทำอะไรนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ก็คลิปนี้ขอต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย